อยากได้อุปกรณ์เจ๋งๆไหมล่ะ ถ้าเจ้ารอดชีวิตไปได้
มรกตของอัศวินเหลือด้วยนะ
ข้าจะตบรางวัลให้ จงรับท่านจากสวรรค์
ของอัศวินเหลือด้วยนะ
ความมืดจากนรกจะกลืนกินแก
อย่ามาเร่งสิ เดี๋ยวก็ระเบิดหรอก เฮ้ย
ความมืดจากนรกจะกลืนกินแก ปีกแห่งความมืด
ทุกสิ่งคือฝันของผีเสื้อ ข้าจะอวยพรให้เจ้า
ลงไปซะ จงสิโรราบพลังแห่งการทำลาย
บทขยี้ที่แหลกเป็นชิ้น
ความมืดอันเปล่งประกาย
ลงนรกไปซะ
จงผลิยอดอก
ความมืดจากนรกจะกลืนกินแก
ดูให้ดีพลังของจักรพรรดิ
ปีกแห่งความมืด
ลงโทษประหาร
มันแข็งแกร่งกว่าเดิมนะ ขอบอก
ไปอยู่ในฝันของผีเสื้อซะเถอะค่ะ
ลงนรกไปซะ
จงสิโรราบพลังแห่งการทำลาย
ข้าจะอวยพรให้เจ้า
ความมืดจากนรกจะกลืนกินแก
ความมืดอันเปล่งประกาย
จงงอกเงย
ปีกแห่งความมืด
ดูให้ดีพลังของจักรพรรดิ ลงไปซะ
บทข
ลงโทษประหาร
ลงนรกไปซะ
ข้าจะอวยพรให้เจ้า
จงสิโรราบพลังแห่งการทำลาย
ข้าเริ่มโมโหแล้วนะ
ก็ในส่วนของไอเทมเนาะ ตัวปาร์คคาวโฟกัสไปที่จุดอ่อน 45 นะครับ 45 46 มันอยู่ประมาณนี้เนาะก็ส่วนใหญ่ทำ 45 นะ แล้วก็ที่เหลือลง cri dam กับโจมตีเนาะ speed เป็นลำดับที่ 5 ของทีมครับ แหวนผมใส่เป็นแหวนบอสบวก ไอโจมตีจุดไอโจมตี1-3เป้าเนาะแต่ถ้าคุณทำ stat แบบนี้ไอ stat จุดอ่อนไม่ไหวจริงแล้วยังอยากดัน cri dam เยอะๆไปใส่จุดอ่อนก็ได้ครับ ถ้าแบบความต่างของ cri dam เวลาแบบใส่แหวนบอสจุดอ่อนกับแหวนบอสเทพอันเนี้ย ห่างกันอยู่ไม่ห่างกันอยู่4 20ประมาณ cri dam 20 30อย่างเงี้ยก็ใส่เป็นแหวนจุดอ่อนเก่งกว่านะ ต่อมาคือน้องตุ้มครับ น้องตุ้ม C2 ก็เล่นได้แต่จะเบากว่านิดนึงเนาะเหมาะสำหรับคนที่ทีมไกลยังไม่แน่น แล้วก็มีความเสี่ยงที่จะตายค่อนข้างง่ายถ้าบอส เล็งตัวน้องตุ้มค่อนข้างเยอะเนาะก็ทำ cri อย่างเดียว cri กับ cri dam แล้วก็โจมตีครับสำหรับน้องตุ้มเนาะเพราะว่าตัวจุดอ่อนเนี่ยถ้า C2 เนี่ย มันทะลุไปแล้วไอ้ถ้า C4 มันก็ทะลุไปแล้วนอกจากการเพิ่มตัวเอง 39 แล้วก็บิทกิสอีก ที่ buff เนาะก็ ทำ cri 8ผมทำ cri 89 cri dam 258 อัตราแล้วก็ใส่แหวนเป็นแหวนบอสอัตรา cri เนาะเป็นรวมเป็น cri 99 แล้วก็พลังโจมตีเวท3,800 3,000ไอ้4,388ทำได้เยอะกว่านี้ก็ยิ่งดีครับ stat พวกเนี้ยทำไปได้เลยนะ speed น้องตุ้มควรซีอยู่ที่ลำดับที่ 4 เนาะเพราะมันเป็นผลเรื่องของการวน buff ด้วยนะ ต่อมาคือรีโอ รีโอผมทำให้ทุกคนโฟกัสไปที่จุดอ่อนให้ได้จุดอ่อน100ก่อนนะครับ เพื่อลด RNG ในการที่จะไปตีตัวอื่นแล้วทำให้ loop เสียนะ ก็ทำเป็นจุดอ่อน100ที่เหลือถ้าทำอัตราคีได้ก็จะดีครับ โฟกัสไปที่จุดอ่อนก่อน โจมตีอย่าให้เกินน้องตุ้มนะ ไม่งั้นมันจะแย่ง buff ช่วงแรกก็คือ ใส่เป็นลด damage เลยครับ ยิ่งใครน้องตุ้มซีน้อย ไม่ควรจะมี op หลักที่ติด ไอ op รองที่ติดพวกโจมตีมาเลยนะ เพราะมันมีความเสี่ยงสูงครับที่จะโดนแซง มันจะแซงได้ แต่ถ้าใครที่ทำตุ้มซีเยอะๆแล้วมีติดไว้ไม่เกินสัก3,100ก็พอไอ้ประมาณ 3,000 ก็พอครับ อยู่ที่น้องตุ้มนะว่า base stat ATK ตัว ATK ที่ทำไว้ได้เท่าไหร่เนาะ ต่อมาคือมิโฮะเป็นตัวเคลียร์ wave ใน patch นี้แล้วก็เป็นตัว buff cri dam เอ้ buff จุดอ่อนและมีจุดอ่อนเนาะ ก็ทำจุดอ่อน100นะ โฟกัสจุดอ่อน100ก่อน ตามด้วย cri rate ครับ โจมตี คือมันนำน้องตุ้มได้เพราะมันยืนอยู่แถวหน้านะ แต่ไม่ควรจะนำเยอะเกิน 100 นะสำหรับผมนะ มันมีความเสี่ยงสูงที่จะแตกครับ อ๋อ ตัวรีโอเองก็ตามนะ ผมเชื่อว่าถ้าใครทำตัวรีโอแล้วมัน มีโอกาสตายค่อนข้างสูงตัวมันบางอะไรอย่างเงี้ย ให้ใส่เป็นแหวนอำนาจได้เลยนะ พยายามอย่าให้รีบตายครับ จนกว่าจะถึงช่วงสุดท้ายที่มันจะสับอ่ะมันมีโอกาสที่ถ้าสับไม่โดน ไอ้ถ้าสับลีโอตายมันจะเป็นสับช่วงที่ลีโอเพิ่งเข้า turn พอดี มันก็จะทำให้ loop ไม่เสียนะ ตัวของมิโฮะก็100เนาะจุดอ่อนที่เหลือดัน cri rate กับ cri dam ครับ แล้วก็โจมตีนะ โฟกัสไปที่โจมตีกับ cri rate ก่อนนะ เพราะว่า stat มันไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่สำหรับมิโฮะตอนนี้เนาะ เพราะว่ามันไม่ได้ buff จุดอ่อนมาเลยต้องทำจุดอ่อน100ก็แหวนผมใส่เป็นแหวน บอสนะ ใครมีแหวนบอสก็ใส่ มีไม่มีแหวนบอสก็ใส่เป็นแหวนอัตตาคิหรือแหวนอะไรพวกนี้ก็ได้ครับ หรือจะใส่เป็นอัตตาคิออฟจุดอ่อนก็ได้นะ มันจะได้ช่วยให้คุณ balance stat ง่ายขึ้น อาจจะทำ damage ได้เยอะกว่าผมด้วยซ้ำ สำหรับตัวมิโฮเนาะ ต่อมาคือบิสกิตบิสกิตผมจริงๆควรเล่นไปเซต ถ้าเล่นไปเซต ไอ ตัว ไฮได้เลยอ่ะ จะเพิ่ม damage ได้อีกนิดนึงครับ อันนี้ผมก็ลืมเปลี่ยนนะ แต่ว่าใส่เป็นอย่างนี้ก็ได้ บิสกิตเป็นลำดับที่1นะ speed มิโฮลำดับที่3ตามด้วย ตัวรีโอลำดับที่2นะ ก็ทำจุดอ่อน100เหมือนเดิม แล้วก็ไปโฟกัสที่อัตราคีครับ เสื้อขอเป็นลดความเสียหายนะ แล้วก็แหวนใส่เป็นแหวนชุบก็ได้ครับอำนาจอะไรแล้วแต่ชอบนะ ก็ประมาณนี้สำหรับ loop บนเวท ก็โดยรวมก็คือมันทำให้ถ้าคุณ C ตุ้มน้อยอะครับ สัก C 2อะ ผมว่ามันจะอยู่ใกล้ๆกับเซอินที่คุณทำได้นั่นแหละ อาจจะได้เยอะกว่านี้อยู่ที่ของของปาร์คคาวของตุ้มด้วยเนาะ แต่ก็เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณ C6 ของคะแนนมันจะนำโดยเฉพาะอยู่แล้วครับ ยิ่งคุณทำปาร์คคาวมาแรงเท่าไหร่ทำตุ้มมาได้ดีเท่าไหร่ มันจะยิ่งคะแนนฉีกนะ เหมือนของคุณบอสอย่างเงี้ย ก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ